อันนี้มี2หมอโคจรมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายถ้าไม่ได้มาร่วมงานงานเดียวกันเนี่ยนะสองหมอคือหมอปลายกับหมอปลาปรากฏว่าให้ทัศนะในเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่มีการยิงการสนั่นหวั่นไหวไอ้ฝั่งนั้นมันก็ยิงมายิงมาจนคนไทยเจ็บคนไทยตายโรงเรียนโรงพยาบาลบ้านเรือนพังเสียหายลูกกระสุนลูกระเบิด
ครับ อืม ครับ อืม
BM21 ยังอยู่กระจุยกระจายหมอปลายบอกเบา
อืม อะไรฮะ
อะไรนะฮะ
เบาอะไร
เบา
โอ้โฮ
นี่คือเบา อีก1-2 วันข้างหน้าเชิญชมด้วยตาแล้วฟังด้วยหูของท่านหมอปลายทำนายอีก48ชั่วโมงโดยประมาณหรือ 1-2 วันข้างหน้าจะมีเรื่องร้อนแรงร้ายแรงยิ่งกว่าที่เกิดขึ้นฮะ
อีกชุดใหญ่ๆภายในวันสองวันนี้ซึ่งคำว่าใหญ่เนี่ยขอใช้คำว่าใหญ่แบบไฟกระพริบเลยอ่ะ
อืม
ก็คือคนชาวบ้านแถวนั้นก็คืออพยพเนาะอย่าเพิ่งห่วงบ้านห่วงตัวเองก่อน
มันจะมีการเสียเลือดเสียเนื้อเกินเลย
คิดว่ามี
มันดูเหมือนจะจบ
เหมือนจะจบใช่ไหมคือดูข่าวแล้วกลัว กลัวทุกวันเพราะว่าคิดว่า สิ่งที่เห็นนะไอ้ก้อนใหญ่ๆแข็งๆอะเขาก้อนใหญ่ๆแข็งๆนะ ตัวที่เป็นกิมมิกเลยอะ ยังไม่เริ่ม
อืม
ยังไม่ออกแล้วคิดว่าต้องใช้ถ้าไม่ใช้ปีนี้แล้วใช้ปีไหน
หมายถึงฝั่งเราหรือฝั่ง
ใช้
อืม
เก็บไว้ก่อน
อ่า
เก็บไว้เป็นการศึกษาให้ลูกหลานได้ศึกษาเรียนรู้ดีกว่าเอามาใช้
โอ้โฮ
spoil อีกนิดนึงฮะหมอปลาย
เดี๋ยวอะไรก้อนแข็งๆยังไม่ได้ใช้
ก้อนแข็งๆยาวๆใหญ่ๆซึ่งไทยของไทยเนี่ย
เออ ครับ
ท่านพูดของไทยใช่ไหมเนี่ย
ของฝั่งเรา
เรายังไม่ได้ใช้ถ้าหากใช้โอ้โห
เออ
ไม่รู้จะอธิบายยังไงต่อเลยเฮ้ยมันคือขีปนาวุธหรือจรวดเหรอเรามีใช่ไหม
อืม เออคิดว่าไอ้ที่เอาไปใช้เนี่ยของเราน่าจะยังไม่ใช่ศักยภาพสูงสุด
คือมีมากกว่านี้เข้าใจแต่ยังไม่ได้ใช้กลายเป็นว่าหมอปลายทำนายอีก
เออ ครับ
1-2 วันข้างหน้าไอ้ช่วงที่ยิงกันมาตั้งแต่ 24 กรกฎาคมอันนั้นจะเบาลงไปเพราะว่าอะไรนะชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อืม จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
จะเกิดขึ้นหลังจากนี้คือแปลง่ายๆหลังจากประชุม GBC อีก 48 ชั่วโมง
อ้าว
เตรียมโพร่งกันได้เลยนี่หมอปลายพูดไว้แล้วห้วงเวลาที่จะเกิดแบบนี้มันจะร้อนแรงแค่ไหนจริงๆหมอปลายพูดหลายต่อหลายเรื่องนะอย่าเพิ่งละสายตาหน้าจอทีวีชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เออ ครับ อืม
อีก 1-2 วันข้างหน้า แล้วมันตรงกับห้วงเวลาหลังจากที่การเจรจา
โอ้โฮ
GBC แล้วเขาประชุมวันเดียวจบ
เอ๊ะแต่ปกติคุยกันมันต้องดีขึ้นสิ
มันควรจะเป็นแบบนั้นคุณดูรอบที่แล้วดิที่คุยกันที่ปุตราจายา
เออ โอ้ก็จริง คุยจบปุ๊บที่มาเลเซียจับมือกันยิ้มกริ่ม
ยิง ฮะ
อ้าวพอตกกลางคืนยิงกันต่อ
ควรจะหยุดยิงแต่ดันเป็นยิงไม่หยุดและครั้งนี้มันจะสุดยิ่งกว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วคือหลังจากหยุดยิงแล้วเอาละทิ้งช่วงมาวันสองวันอ่ะค่อยๆหยุดจริงแต่ว่ารอบนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบและไอ้แท่งๆใหญ่ๆที่มีศักยภาพมากมายไทยยังไม่ได้ใช้ถ้าหากใช้มันจะยิ่งร้อนแรงยิ่งกว่ากลายเป็นว่าหมอปลายจะทำนายอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงห่วงเวลาฟังด้วยหูท่าน
อืม อืม โอ้โฮ
น่าจะกันยา
อืม
กันยานี่สุดกันยา ก็แต่1วันมันมีการสูญเสียเนาะก็ถือว่านานอยู่1เดือนนะคะไม่อยากให้เกิดอยากให้ไปทำนายผิดแล้วก็ไม่อยากให้เกิดสึนามิไม่อยากให้เกิดใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ขอให้ไอ้ที่มันเกิดตุ้มตามตุ้มตามกันตอนนี้ค่ะให้มันเป็นเรื่องทดแทนภูเขาไฟแล้วกัน ที่พวกเราจะต้องเจอเพราะว่ามันไปอยู่แถบ อีสานที่แบบใช่มันน่ากลัวตรงนั้นแล้วก็คือขอให้มันจบกับงานเนี้ย แล้วเราไม่เจออะไรกันอีกอะไร
โอ้
มีหมอดูที่ไหนอยากให้ตัวเองทำนายผิด
เฮ้ย
ไม่มีหรอกฮะ
หมอปลายบอกว่าถ้ามันเป็นไปตามที่พูดมันจะเกิดการสูญเสียเยอะ
แน่นอน
ก็เลยไม่อยากให้ทายถูก
ก็อยากให้ทำนายผิดคือไม่มีหมอดูคนไหนหรอกที่ทำนายโอ้ยขอให้ฉันทายผิดทายผิดแล้วกันเอาตรงๆไหมตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมา
ครับ สิ่งที่หมอปลายพูดนะ
คนเนี้ย
หลายคนก็ไปชี้ว่าเฮ้ยเขาพูดมันไม่มีหมอดูคนไหนที่จะบอกเป๊ะๆหรอกแต่ว่าที่หมอปลายพูดเนี่ยมันก็แทบจะใกล้เคียงที่สุดแล้ว
เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับกลายเป็นว่างานนี้ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่ทำให้เรารู้สึก
หวั่นใจ
ตกใจหวั่นใจแล้วก็กลัวใจเพราะว่าการประชุมพรุ่งนี้คือ4
ครับ
สิงหาประชุม GBC ที่ไม่แน่ใจปุตราจายาไหม
แต่ถ้าก็ต้องไปที่เดิม
ที่เดิม เพราะว่ามาเลเซียเขาเป็นประธานอาเซียนเดี๋ยวเขาจะคุยต่อแต่กลับกลายเป็นว่าเอาละขอให้ทำนายผิดโถนไหม
ครับ ฮะใคร
จานเบียร์คนตื่น
อาจารย์เบียร์ทำไมอะ โอ้โห
ขึ้นมาปุ๊บ
กระโถนแม่นกว่า
ด่าหมอปลายเลยหมอดูคนนี้ ไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวดูบรรยากาศที่อาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นคนโพสต์ไว้หลังจากที่หมอปลายทำนายเอาไว้ครับพี่บอลนะฮะ
ครับนี่โพสต์เอาไว้บอกว่าหมอดูปัญญาอ่อนกับความเชื่อปัญญาอ่อนนี่พยากรณ์ให้คนตื่นกลัวแล้วอย่ามาใช้คำว่าแม่นจนขนลุกนะเพราะว่ากระโถนกูน่าจะแม่นกว่าฮะโดนสักทีเผื่อจะหยุดปากได้บ้างสันดานโอ้โหแล้วใช้รอเรือด้วยนะ
อุ๊ย
เพ้อเจ้อไม่เลิกกระซิบเก่งทำไมไม่กระซิบว่าจะลงกี่โมงเขาจะได้ปลอดภัยกันทั่วหน้าแล้วก็ลงท้ายสั้นๆสันขวานโอ้โห
เต็มทุกดอก
ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ
โอ้
ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าพาดพิงถึงใครแต่ทุกคนนึกถึงคนเดียวเพราะว่าเมื่อวานนี้ออกมาพูดแค่คนเดียว
ใช่ฮะ
เรื่องนี้นะฮะโอ้ร้อนแรง
อาจารย์เบียร์คนตื่นทำพอตื่นทำก็ กระหน่ำใส่หมอปลาย
เขามากันคนละแนวทาง
ใช่ฮะ อีกคนหนึ่งก็ อดีตปริญญา9ประโยค
ยังเป็นคือมีวุฒิปริญญา 9 แต่เป็นอดีตพระมหาไพรวัลย์ใช่ไหมปัจจุบันคือน้องแพรรี่นะครับคุณผู้ชมก็โพสต์ฟาดเหมือนกันเนี่ยถ้าอยากรู้นักว่าเขาจะรบกันอีกไหมหรือรบกันแล้วก็อะไรนะยกหูโทรหาแม่ทัพภาค2ไปเลยนักข่าวที่ทำงานในพื้นที่เนี่ยก็มีเยอะแยะไปถามหมอดูทำอะไรมันทำงานอยู่กระทรวงกลาโหมเหรอโอ้โห
มีอยู่แล้วใช่ไหม
อันนี้ด่าใครรู้สึกเหมือนด่าเรา
เอ้ย เขาคงพูดถึงเป็นกรณีพิพาทกันอยู่ตอนนี้เหรอ
<laughs> อ๋อ ว่าทั่วๆไปถ้าจะถามเนี่ยว่าเขาจะรบกันหรือเปล่าก็ถามทหารสิเพราะนั่นน่ะคนตัดสินใจคือน้องแพรรี่พยายามจะบอกว่าคนที่รู้ดีที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นฝ่ายกองทัพ
ฮะ
ไม่ใช่ไปถามหมอดูเขาจะรบกันไหมเพราะหมอดูเนี่ยไม่ได้อยู่สมรภูมิไม่ใช่คนตัดสินใจจะตอบได้ยังไงว่าจะรบหรือไม่รบกัน ก็เป็นความเห็นจากคนละแนวทางอยู่ดี
เหมือนมากันคนละดาวคนละดวงคนละโลกเลยนะครับแต่หลายต่อหลายคนบอก
เออ ครับ
แปลว่าอะไร
เชื่อเหรอเออ
น่ากลัว
ใช่
คือไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงพอเกิดขึ้นจริงเนี่ยความสูญเสียมันก็จะเกิดขึ้นกับทั้งสองประเทศเพราะเหตุนี้มันเกิดตั้งแต่
อืม
23 24 กรกฎาคมหลังจากที่กัมพูชายิงกันสนั่นหวั่นไหวไทยก็ต้องตอบโต้กลับไปไอ้ตอนนี้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมบอกไปแล้ว2หมอใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
หมอปลายและหมอปลาหมอปลายผมอธิบายไปแล้วพี่บอลช่วยอธิบายไปแล้วส่วนหมอปลาเชิญที่หน้าจอทีวีหมอปลาจะอธิบายเรื่องนี้หลังจากที่มีเหตุปะทะกันในพื้นที่จริงๆมันหลายจังหวัดใช่ไหมฮะ4 จังหวัดเนี่ยอย่างจังหวัดสุรินทร์มีเรื่องหลอนๆหมาอยู่ดีๆหอนกันเกลียวเลยฮะหอนกันเกลียวคือยังไม่พอนอกจากหมาหอนกันเกลียวกลิ่นก็มีเสียงก็มาหมามันเหมือนเห็นอะไรตามรายงานบอกว่าหมา
อืม ครับ อืม โอ้โฮ ฮะ
ชมด้วยตาท่าน
ម៉ោងប៉ុន្មានមកម៉ោងប៉ុន្មាន
12:00
ម៉ោង12
រៀបចំបងបងស្រង់។
เสียงหมาถูกไหมฮะ
โอ้โฮ เฮ้ยมันเห่ากันแบบประสานเสียงระงมเลย
เห่าแห่แห่แห่ไม่ใช่
ทั้งหมู่บ้านเลยไหมเนี่ย
มันเป็นหอนล่ะ
เออ
คือถ้าเห่าหมาแบบคนละแก๊งกันคนละฝูงกันจะกัดกันเข้าใจแห่แห่แห่ใส่กันเข้าใจแต่ว่ารอบนี้เหมือนเห่าเกลียวหลอนเพราะมันหอนข้ามประเทศ
ครับ อืม ครับ
หมาไทยหอนหมากัมพูชาหอนกลับ
อืม
หอนกันไปหอนกันมากลายเป็นว่าหมาไทยเห่าฝั่งนี้แล้วกลายเป็นหอนไปกลับไปกัมพูชาก็หอนขาลับกลับมาเหมือนกันเท่ากับว่ามันเห็นอะไรยังตอบไม่ได้แต่เหตุการณ์นี้นี่ยืนฝั่งไทยนะยืนฝั่งไทยยังได้ยินเสียงหลอนสนั่นหวั่นไหวขนาดนี้กลายเป็นว่างานนี้ไปถามหมอปลามือปราบสัมภเวสีหมอปลาก็เลยบอกว่าอธิบายง่ายสั้นแบบนี้สั้นง่ายว่าอะไรสั้นง่ายว่าหลังจากที่กัมพูชาโดนไทยโต้ต่อไปเขาก็ต้องมีเจ็บเขาก็ต้องมีตายแม้วันนี้เขาจะไม่ยอมบอกตัวเลขก็ตามทีแต่จริงๆแล้วมีเจ็บมีตายและคนที่เจ็บตายถ้าเป็นทหารบ้านเราไม่ใช่ไทยเห็นไหมเรามีพิธี
อืม อืม
ใหญ่
ครับ
ดูแลคนที่ยังอยู่ทำให้เขาไปอย่างสงบแต่บ้านเขาไม่ใช่แบบบ้านเราปกปกปิดปิดเท่ากับว่าคนที่ตายไม่เต็มใจตายแม้จะสละชีพเพื่อชาติของเขาก็ตามทีแต่งานนี้วิญญาณนี่คือฝั่งนู้นนะแค้นอาฆาตคนที่สั่งการหมอปลาเลยบอกว่ากลายเป็นสัมภเวสีไปกันหมดแล้วหมอปลาฮะ
เออ อืม ครับ เออ
เมื่อเขาตายในสมรภูมิรบเขากลายเป็นสัมภเวสีจากที่เขามีเจ้านายแต่พอตายปั๊บกลับไม่มีเจ้านายกลับกลายเป็นสัมภเวสีเร่ร่อน คุณน่ะมันช่างอำมหิตมากๆผมบอกเลยว่าคุณน่ะไม่ตายดีแน่นอนถามว่าทำไมก็ไอ้วิญญาณสัมภเวสีเหล่านั้นน่ะ รวมถึงญาติของทหารที่เสียชีวิตที่คุณทำกับเขาอย่างกับหมูอย่างกับหมาเนี่ย เขาต้องสาปเขาต้องแช่งคุณแน่คุณอาจจะสุขกายเพราะคุณมีสมบัติพระสถานมากมายแต่คำว่าสุขใจในชีวิตคุณอ่ะไม่มีแน่เพราะแรงอาฆาตวิญญาณสัมภเวสีก็คือวิญญาณของทหารที่เขาตายแทนคุณนะ ก็เนื่องจากว่าไอ้พลังงานสัมภเวสีเหล่านั้นอ่ะ มันน่าจะส่งมาถึง หมาเนี่ย มันยังเห็น แต่คนที่ไม่เห็นนะที่เลวฝั่งหมามันก็คือคุณเซน หมายังเห่าหอนรับวิญญาณ แต่ไอ้คุณเซนกลับไม่รู้จัก ทหารที่เขาพีชีพตายเพื่อคุณคุณเนี่ย มันหนักกว่าสัมภเวสีอีกนะคุณเซน
อืมฟาดไปถึงผู้นำเลย
พูดเรื่องผีแถมคนที่ยังไม่ตายด้วยซ้ำไป
ครับ
นี่คือท่าทีจากหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะครับข้อค่อยๆอธิบายนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เออ
คือไม่เชื่อก็ลบหลู่ไปเลยแล้วแต่งานนี้เนี่ยคนที่เชื่อเขาก็เชื่อว่ามีความเป็นไปได้เพราะว่าผีไร้ญาติผีที่ตายโดยที่ยังไม่อยากตายเนี่ย
ครับ อืม
วิญญาณเขาจะไปไม่สงบสุขฮะ
ครับอะยังคงต้องเฝ้าจับตานะครับคุณผู้ชม
ข้อ